ใจหายสิ้นนักร้องดังระดับตำนานเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด วงการบันเทิงเกาหลีเศร้านักร้องดัง ซองแดกวาน ราชาเพลงทร็อต เสียชีวิตกะทันหันในวัย 78 ปี อย่างไม่มีใครคาดคิด วงการบันเทิงเกาหลีต้องพบกับความเศร้าเมื่อซองแดกวาน ศิลปินเพลงทร็อตชื่อดัง เสียชีวิตอย่างกะทันหันในวัย 78 ปี สร้างความตกใจให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศ ถือเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ปิดตำนานราชาเพลงทร็อต ตามรายงานซองแดกวานเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหลังมีอาการเหนื่อยล้า และมีกำหนดปรากฏตัวในรายการดังโกยาสเตจทางช่อง KBS 1 ในสัปดาห์หน้า แต่ต้องยกเลิกเนื่องจากอาการทรุดหนักก่อนที่เขาจะจากไปอย่างสงบ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ด้วยอาการหัวใจวายขณะรักษาตัว พิธีศพของซองแดกวานจัดขึ้นที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล โดยมีบุคคลในวงการบันเทิงจำนวนมากมาร่วมแสดงความอาลัย การจากไปของเขาคือการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการเพลงเกาหลี โดยเฉพาะเพลงทร็อต ซึ่งเขาเป็นศิลปินในศิลปินที่ช่วยปลุกกระแสและสร้างเอกลักษณ์ให้กับแนวเพลงนี้